สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ อยู่ที่ป่าชายเลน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 
เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ
อู้มีอันนี้ด้วย
กลางป่าชายเลน
ก็คือเลี้ยวซ้าย อันนี้ทางเข้าโครงการ เย้หนูอยากไปทางนี้
ไป
โอเค ตอนนี้เราโดนปล่อยให้อยู่สองคนกันนะคะ พี่สาว ไปทำธุระส่วนตัว
โดนลอยโดนลอยแพที่ ที่เขาเรียกป่าชายเลน
เราโดนลอยแพที่ป่าชายเลน ตามมานะคะ คือทางที่เราเดินข้ามสะพานมานะคะเมื่อกี้ ตอนนี้เราก็อยู่กันตรงนี้นะคะ เจ๊ สวยปะ เมื่อกี้เราอยู่ที่เบลลินีนี่นะคะ อากาศดีมาก วิวดีมาก ไปตรงนี้ดีกว่าเฮีย
อะไรจะตัดตัดเลยเหรอ
ที่ไหนตัดแล้ว ดูสิ ต้นไม้สวยมากเลย สวยมาก ดูต้นไม้สิ ธรรมชาติสุดๆเลย <laughs> แต่หนูไม่กล้าแตะหรอกนะกลัวนอน
มีอ่ะ
ไม่รู้กลัว
ว่า
สวยนะ อืม เฮียนี่คืออะไรอุ้ยปูเยอะเลย เฮียเห็นปะเขาเรียกปูอะไรคะ
มันมีแสงเขียวๆด้วย ปูเรืองปูเรืองแสง
ปูสีเขียว
ใช่เหรอ
อืม
ปูนี่ไหมที่เรากินอะค่ะ
ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่หรือมั้ง
ดูปูทั้งนั้นเลย
ที่เราโดนปล่อยปลา
ลอยแพลอยแพที่ชายเลน
ปูเยอะมาก ถ้าไปอยู่แถวบ้านหนูโดนดองน้ำปลา
มา
โดนแน่ ส้มตำปู ปลาร้า ดูดิ มีแต่รูปู
อันนี้เหรอลูปู
อืมเนี่ย รูปูนี้แหละที่หนูไปหาปูอ่ะ
อืม
แต่หนูก็เคยเจอนะ ถ้ารูเล็กๆหมายถึงว่าขุดเข้าไปแล้วโคตรตัวใหญ่อะ อยากได้เสียมเลยอะ
อาชีพเก่า
ฮะ
อาชีพเก่า
อาชีพเก่า
ไม่ไม่ใช่นี่อาชีพตามฤดูกาลนะ
เอออาชีพตามฤดูกาล นี่นะคะ วันนี้เราจะมาขุดจิ้งหรีดกัน เฮ้ย ตะขาบใช่เหรอ มาก โอ้ my god ตัวใหญ่มาก
เฮียหนูเวียนหัวแล้วอ่ะ
เนี่ยนี่หนูเดินไปก้มไปเดินไปก้มไป
เอาล้องั้นเดิน
งั้นเดินไปเดิน
เหนื่อยจัง
เสียงเสียงดูหอบๆนะ เป็นไร
ตัดคลิปกัน แล้วค่อยมาเจอกันที่จุดจบนะคะ ไปก่อนนะคะ บาย เหนื่อยมากเลยค่ะตอนนี้ แล้วค่อยมาเจอกันที่ทางออกนะคะ ไปก่อนนะบาย ตอนนี้เราก็มาถึงทางออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เหนื่อยมาอีกไหม มาแต่เดินไปแล้วกลับ ไม่เดินให้ครบหรอกนะครับ ฝากไว้ให้พี่ ส่งพี่กัดหาพี่สาวอะนะ
นี่ก็ส่งวิกัดเลยเหรอ
อืม
นี่เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนปะ
พี่สาวมารับหนูตรงนี้หน่อย สภาพนะคะ หลังเปียกมืด เราเดินมาถึงตรงนี้ได้ยังไง พี่สาวมารับหนูหน่อย
ในขับมารับ
อยู่ห้องน้ำ
ตรงไหนอะ มันขี่เข้ามาเลยตรงสะพานมันจะมีเหมือนสะพานไอ้เสาขาวๆอะค่ะ ไอพี่อยู่ตรงสะพานตอนเนี้ย สะพานที่ขายน้ำใช่ไหม มีน้ำขาวอยู่ข้างหน้าเลย
ใช่
น่าจะใช่พี่สาวขับตรงเข้ามาเลย ดูก่อนพี่เราโทรมา ฮะ ใช่ไหมนี่ดู ไม่ใช่ไม่ใช่เลยมาเลยมา
แล้วสะพานอ่ะสะพานที่ส่งอ่ะไม่ต้องจอดเราก็ขับตรงมาเลย
เมื่อพวกเราหาทางออกไม่เจอนะคะทุกคน
ขับตรงมาเรื่อยๆอยู่หมวยเดี๋ยวมันก็จะมีบังคับให้หมวยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วหมวยก็ค่อยเลี้ยวซ้ายมา นึกออกปะ
เฮียเราออกไม่ได้
ไปอยู่
ไปไหน
ไปกลับกันเถอะ ตรงไปมันไม่ใช่นะ
คือตอนนี้น้ำหมดแล้วนะคะ
มัน
ไม่มีอะไรติดตัวแล้ว
มันไม่ได้เพลิน
มันไม่ได้เพลินมันหาทางออกไม่เจอ
มันเดินมาอยู่ตรงกลางไงไม่รู้จะไปไหนต่อ จะกลับก็ไกลไปต่อก็ไม่รู้ไปทางไหน
ใช่ ก็เลยเลือกที่จะมาต่อนะคะ มาอีกไหมมานะคะ แต่ว่ามาถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับนะ ถ้าโอกาสหน้านะคะ เออพี่มารับแล้วนะคะทุกคนเออ ตอนนี้เราอยู่เกาะกลางน้ำนะคะ พี่เรา พี่เราขับรถทะลุแม่น้ำมานะคะ แหม ตอนนี้เราอยู่เกาะกลางน้ำนะคะ ปากดีเลย
ลมลมหน่อย
เปียกหมดละเจียตอนนี้ ยางก็ขาด ยางผมอ่ะ เออ วันอะไรเนี่ย สวัสดีนะคะ พบกับช่อง Yumi Chonnipa นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแผนที่ไว้ให้ดูนะคะว่า มันจะเป็นแผนที่ประมาณนี้เรื่องของเรื่องนะคะ เราหาทางออกไม่เจอค่ะ คิดว่าพอเดินพอเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ คิดว่ามันจะ มีทางออก เป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่มากวันนั้นนะคะ เราได้มีโอกาสได้ไปเดิน เอ่อ โครงการป่าชายเลนนะคะ ที่จังหวัดระยอง เราก็ไม่เคยไปนะคะ แล้วเราก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันสวยแล้วมันก็ธรรมชาติมากทุกคน แล้วเราก็ไม่คิด เราก็ไม่ได้ดูแผนที่นะคะ ว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราขึ้นสะพานใหญ่ฝั่งตรง เอ่อ ที่เป็นคาเฟ่ของ เอ่อ เป็นเบลินี่อะค่ะ เราขึ้นสะพานฝั่งนั้นแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ แต่พอเราเดินไปอะแล้วมันจะมีทางแยกให้เลี้ยวขวา เราคิดว่าตรงนี้เป็นทางลัดเนี่ยเราก็เลยเลี้ยวขวา <laughs> เราก็คิดว่าแบบเออเดินตรงไปแล้วก็จะพบทางออกนะคะ เราใช้เวลาเดินตรงนั้นอะประมาณหนึ่งชั่วโมง คิดว่า เดินแป๊บเดียวเดี๋ยวก็อาหาทางออกเจอ เดินไปถึงเจดีย์กลางน้ำนะคะ เราก็คิดว่าตรงนี้คือทางออกแล้ว เพราะว่าเราสามารถเห็นรถที่มาจอดอะเราก็เลยคิดว่าโอเคถึงถนนใหญ่นะคะ ที่เราเดินข้ามมา สรุปมันไม่ใช่นะคะทุกคน มันคือเจดีย์กลางน้ำที่เราที่พี่สาวเราอะจาก จอดรถที่เบลินีนะคะ ต้องอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะเข้ามาตรงเจดีย์กลางน้ำค่ะ ถ้าถึงเจดีย์กลางน้ำมีทางเดินขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่ามันไกลมาก คือเราไม่ไหว เหนื่อยมากเลยนะทุกคน เราคิดว่าแบบ มันจะถึงแล้ว มันจะถึงแล้ว สุดท้ายมันก็ไม่ถึงนะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ เรามาสรุป สุดท้ายก็ขอปิดคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนั้นก็คือตัดจบแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ ก็เลยมาทำคลิปรู้ว่าจะสรุปได้ไหม พยายามตัดคลิปให้เข้าใจ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย